สรุปผลไทยแลนด์ลีก 2021 27 มีนาคม 2564 เช็คตารางคะแนนล่าสุด สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันไดกินวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 16 ฤดูกาล 2020-21 นะครับ ในวันที่ 27 มีนาคม 2564 ที่สนาม MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ กรุงเทพมหานคร เป็นเกมในเลกที่ 2 ซึ่งมีผลการแข่งขันดังต่อไปนี้นะครับ ประเภททีมชาย นครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีชนะมอเอเชียเกาะกูดคามาน่า 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-21 25-17 และ 25-15 ประเภททีมหญิงมี 2 คู่นะครับ สุพรีมชลบุรีอีเทคชนะ 3BB นครนนท์ 3-1 เซตด้วยคะแนน 25-14 22-25 25-12 และ 25-12 ขอนแก่นสตาร์วีซีชนะโปรเฟกวีซี 3-2 เซตด้วยคะแนน 26-28 25-15 20-25 25-19 และ 15-12 ตารางคะแนนประเภททีมชาย 1. นครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีชนะ 4 แพ้ 1 มี 12 คะแนน 2. ไดมอนด์ฟุตวีซีชนะ 4 มี 11 คะแนน 3. พิษณุโลกวีซีชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 คะแนน 4. ปริ้นชนะ 1 แพ้ 3 มี 4 คะแนน 5. แอร์ฟอร์สชนะ 1 แพ้ 3 มี 3 คะแนน 6. มอเอเชียเกาะกูดคามาน่าชนะ 1 แพ้ 4 มี 3 คะแนนนะครับ ตารางคะแนนประเภททีมหญิงนะครับ 1. นครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีชนะ 4 มี 12 คะแนน 2. ไดมอนด์ฟุตวีซีชนะ 4 มี 12 คะแนน 3. สุพรีมชลบุรีอีเทคชนะ 3 แพ้ 2 มี 9 คะแนน 4. 3BB นครนนท์ชนะ 2 แพ้ 3 มี 6 คะแนน 5. ขอนแก่นสตาร์วีซีชนะ 1 แพ้ 4 มี 2 คะแนน และ 6 โปรเฟกวีซีชนะ 1 แพ้ 4 มี 1 คะแนนนะครับ ที่ดอกจันไว้นะครับก็ผ่านเข้ารอบ final แน่นอนแล้วนะครับ ซึ่งจะมีนครราชสีมาไดมอนด์ฟู้ดสุพรีม 3BB นครนนท์ส่วนขอนแก่นสตาร์วีซีและโปรเฟกวีซีตกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปกันบ้าง โปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับ วันที่ 28 มีนาคม 2564 MCC Hall The Mall บางกะปิ กรุงเทพมหานครนะครับ ประเภททีมชาย 12 นาฬิกาปริ้น VC พบพิษณุโลก VC 15 นาฬิกาไดมอนด์ฟุต VC พบแอร์ฟอร์ส ประเภททีมหญิง 18 นาฬิกานครราชสีมาเดอะมอลล์ VC พบไดมอนด์ฟุต VC ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ในช่อง YouTube TVA Channel SMM Sport นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตตลอดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ